เฉลยข้อสอบฟิสิกส์นะครับ9วิชาสามัญ เป็นข้อสอบเมื่อเดือนธันวาปี 58 นะครับ เป็นข้อที่ 19 ปัญหามีอยู่ว่าประจุมวล m นะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้น u ดังรูปนะครับเข้าไปในบริเวณที่มีสนามไฟฟ้า E ในแนวแกน y นะครับ E เป็นสนามไฟฟ้าในแนวแกน y เป็นระยะทาง L นะครับในแนวแกน x นะครับเคลื่อนที่ระยะทาง L ในแนวแกน x มวล m นี้จะมีความเร็วในแนวแกน y เป็นเท่าไหร่เมื่อพ้นออกไปจากสนามไฟฟ้านะครับ โอเค ปัญหานะครับก็คือสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าสนามไฟฟ้าประจุมวล m นะครับเริ่มเคลื่อนที่เข้าไปในสนามไฟฟ้า นะครับเริ่มเคลื่อนที่เข้าไปในสนามไฟฟ้าตั้งแต่จุดนี้ กระทั่งออกมาจากสนามไฟฟ้าที่จุดนี้นะครับเป็นระยะทาง L โจทย์ถามหาว่าความเร็วในแนวแกน y เป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในสนามไฟฟ้าเนี่ยขณะที่ประจุเคลื่อนที่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีแรงไฟฟ้ากระทำนะครับมีแรงกระทำนั่นก็คือมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งในแนวแกน y นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้โจทย์ก็ถามว่าเมื่อมันออกจากสนามไฟฟ้าปั๊บความเร็ว ในแนวแกน y จะเป็นเท่าไหร่นะครับความเร็วในแนวแกน y จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้เนี่ยความรู้ที่จะต้องนำมาใช้ในการแก้ปัญหาข้อนี้เนี่ยคือ concept เดียวกับการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับเป็นความรู้ที่ ใช้ในการเคลื่อนที่แบบ projectile นั่นก็คือว่า ใน กรณีที่วัตถุมีความเร็ว มีการเคลื่อนที่ในแนวแกน x และแนวแกน y พร้อมๆกันเนี่ยสามารถแยกพิจารณา การเคลื่อนที่ในแนวแกน x และในแนวแกน y ได้อย่างเอกเทศนะครับ โอเค ขอพูด แบบใช้ภาษาแบบง่ายๆนะครับก็คือว่า วัตถุ สามารถ โน้ตไว้นิดนึง อันนี้เป็น concept สำคัญนะครับแยก พิจารณา การเคลื่อนที่ ใน แนว แกน x และแนวแกน y ครับก็คือแยกพิจารณาได้เลยนะครับระหว่างแนวแกน x กับแนวแกน y ครับแยกออกจากกันเลย ทีนี้ก็ ในเมื่อมันสามารถแยกพิจารณาออกจากกันได้เนี่ยเราก็ง่ายละนั่นก็พิจารณาทีละแกนนะครับทีละแกนก็เริ่มจาก ที่พิจารณาแกน x ก่อนนะครับพิจารณาแกน x ก่อนแล้วกัน ครับ โอเคเริ่มพิจารณาแกน x เดี๋ยว concept อันนี้เนี่ยเราจะไปเจออีกครั้งหนึ่งในเรื่องแรงนะครับมันจะ เกี่ยวพันกับหลายอย่างเลยแหละเรื่องอะไรการแตกแรงเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ในตอนถ้าเกิดเราเข้าไปในมหาลัยเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคำว่า superposition ด้วยนะครับไอ้ตัวเนี้ยมัน concept ตัวนี้เราอาจจะมองดูมันง่ายๆนะครับเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าที่จริงแล้วมันพัวพันกับหลายเรื่องนะครับเราสามารถแยกพิจารณาการเคลื่อนที่ในแนวแกน x และในแนวแกน y ออกจากกันได้นะครับ แยกพิจารณาออกจากกันไปนิด <laughs> ออกจากกันเติมไปอีกนิดนึงนะครับ โอเค มาพิจารณาแกน x ก่อน นะครับก็ การเคลื่อนที่ในแนวแกน x นะครับมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเริ่มต้น u แต่สังเกตนะครับในแนวแกน x เนี่ยมันไม่มีแรงอะไรกระทำเลย นะครับมันมีแรงกระทำคือแรงไฟฟ้าในแนวแกน y อย่างเดียวเพราะฉะนั้นในแนวแกน x มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับเมื่อเจอสถานการณ์ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ นะครับเราสามารถรับมือได้ด้วยสมการนี้นะครับแก้ปัญหาได้ด้วยสมการนี้ v เท่ากับ s ส่วน t ง่ายๆเลยนะครับง่ายมากในกรณีที่ความเร็วคงที่ v ก็คือความเร็วนะครับ s การกระจัด t ก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ นะครับ โอเคทีนี้ v เป็นเท่าไหร่ครับ v ณข้อนี้เนี่ยมันเริ่มต้นเคลื่อนที่ในแนวแกน x ด้วยความเร็ว u นะครับแล้วก็ความเร็วคงที่ตลอดแสดงว่า v เนี่ยก็เป็น u ตลอด นะครับ u ตลอด s เคลื่อนที่ได้การกระจัดเท่าไหร่มันเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับเริ่มเข้าจากสนามไฟฟ้าแล้วก็ไปออกที่จุดนี้คือจุดที่เริ่มออกจากสนามไฟฟ้านะครับระยะจากจุดตั้งต้นกับจุดสุดท้ายคือการกระจัดเพราะฉะนั้นการกระจัดก็เป็น L นะครับ ส่วน T ก็ติดไว้โจทย์ไม่ได้บอกนะครับ อันนี้ให้เป็นสมการที่1นะครับ โอเคพิจารณาในแนวแกน x เสร็จเรียบร้อยก็ต่อไปเรามาพิจารณาในแนวแกน y บ้างนะครับในแนวแกน y เกิดอะไรขึ้นมาดูนะครับ โจทย์ปัญหาเนี่ยเขาต้องการให้เราหา v คือความเร็วปลายในแนวแกน y นะครับเพราะฉะนั้นสมการ ที่น่าจะนำมาใช้แก้ปัญหานี้ได้เนี่ย ก็ ควรจะใช้สมการนี้นะครับ สมการเคลื่อนที่แนวตรง v เท่ากับ u บวก at นะครับ สมการนี้คือสมการที่เราต้องการหาความเร็วปลายนะครับ โดยเราจะต้องรู้ความเร็วต้นและรู้ความเร่งและเวลาในการเคลื่อนที่นะครับ keyword สำคัญคือสมการนี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อความเร่งจะต้องคงที่เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปพิจารณาสถานการณ์ของเราก่อนว่าความเร่งคงที่ไหม กรณีนี้นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ภายใต้สนามไฟฟ้า นะครับ สนามไฟฟ้าซึ่งมันเป็นแผ่นตัวนำในลักษณะนี้นะครับ มี ประจุกระจายสม่ำเสมอ มันจะถือได้ว่าสนามไฟฟ้าจะมีค่าสม่ำเสมอนะครับ เมื่อสนามไฟฟ้ามีค่าสม่ำเสมอและถ้าเกิดมีประจุเข้าไปในสนามไฟฟ้าประเภทนี้นะครับ มันจะก่อให้เกิดแรง ซึ่งแรงที่เกิดขึ้นจะมีค่าคงที่ นะครับ แรงที่เกิดขึ้นมันจะมีค่าคงที่ เมื่อแรงที่มีค่าคงที่กระทำต่อวัตถุนะครับ มันจะทำให้ความเร่งมีค่าคงที่ด้วยนะครับ ความเร่งจะมีค่าคงที่ด้วย เพราะว่าแรง มันสัมพันธ์กับมวลคูณด้วยความเร่งถูกไหมครับ ถ้าเกิดแรงคงที่มวลมันก็คงที่อยู่แล้วแหละ แล้วความเร่งก็จะต้องคงที่ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ เพราะฉะนั้นใช้สมการนี้ได้ โอเค จบนะครับ จบในส่วนที่ว่าสมการนี้นำมาใช้ได้นะครับ เคลียร์แล้วนะครับว่าเราใช้สมการนี้ได้ตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับ เช็คอย่างดีแล้ว โอเค ทีนี้ก็เมื่อมันใช้ได้ก็เริ่มแทนค่าได้เลยนะครับ v คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับ โอเค ทีนี้ข้อสังเกตมันมีความเร็วเริ่มต้นเคลื่อนที่ไปในแนวแกน x นะครับอ้าวแล้วในแนวแกน y เนี่ยตอนที่มันเริ่มเข้าไป ในจุดที่เป็นสนามไฟฟ้านะครับ มันเริ่มเข้าไปณจุดนี้เนี่ย ความเร็วต้นในแนวแกน y เป็นเท่าไหร่คำตอบก็คือความเร็วต้นในแนวแกน y ก็เป็น0นะครับ มันมีความเร็วแค่ในแนวแกน x เท่านั้น ในแนวแกน y เนี่ยมันไม่มีความเร็วเริ่มต้น เพราะฉะนั้นในแนวแกน y ก็ความเร็วเริ่มต้นจะต้องเป็น0นะครับ ความเร่งเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวก็ไปหาติดไว้ก่อนนะครับ t ก็โจทย์ไม่ได้บอก นะครับว่ามันเคลื่อนที่ในแนวแกน y ใช้เวลาเท่าไหร่ t โจทย์ก็ไม่ได้บอกก็ติดไว้ก่อน นะครับ จัดรูปหน่อยก็จะได้ v เท่ากับ a t 0บวกอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับ ให้นี่เป็นสมการที่2นะครับ ต่อมาเราจะต้องมาเคลียร์กันใน2ประเด็นก็คือ ต้องมาเคลียร์กันว่าความเร่งเป็นเท่าไหร่ และก็เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในแนวแกน y เนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะครับ โอเค ทีนี้ มาเคลียร์กันทีละตัวนะครับ เริ่มที่เคลียร์เวลาก่อนแล้วกันนะครับ t หาเวลาหา t นะครับ หา t สมการนี้ตั้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปใช้ประโยชน์ต่อ ตอนนี้เรามาหา t ก่อน ทีนี้เวลา t ตัวนี้ t ในสมการนี้คือ t ที่ วัตถุใช้ในการเคลื่อนที่ในแนวแกน y นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ในกรณีที่วัตถุมีการเคลื่อนที่ทั้งในแนวแกน x ในแนวแกน y พร้อมๆกันเนี่ย t ในแนวแกน x นะครับ เวลาในแนวแกน x t ใน x มันจะเท่ากับ t แกน y นะครับ t ใน y ถูกไหมครับ โอเคยังจำเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile ได้นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกัน ก็คือ t ในแนวแกน x จะเท่ากับ t ในแนวแกน y เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปสมการที่ 1 เพื่อที่จะหา t ในแนวแกน x นะครับ ย้อนไปใน 1 มาพิจารณาในแนวแกน x แล้วก็หา t ออกมานะครับ u เท่ากับ L ส่วน t นะครับ เพราะฉะนั้น t ก็เท่ากับ L ส่วน u อันนี้คือ t ใน x นะครับ เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในแนวแกน x แล้วเราบอกว่าเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในแนวแกน x เนี่ยจะเท่ากับเวลา ที่เคลื่อนที่ในแนวแกน y เพราะฉะนั้น t ตัวนี้เราสามารถนำไปใช้ได้แทนลงไปในสมการที่ 2 ได้ นะครับโอเค เพราะฉะนั้นก็สรุปจบแล้วนะครับว่าเรา ตอนนี้เราต้องการหา t และ t ก็หาออกมาได้แล้วนะครับว่า t ก็ใช้ตัวเดียวกับ t ในแนวแกน x นั่นแหละก็คือ L ส่วน u นะครับ โอเคเอา t ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ ต่อมามาเคลียร์กันที่ A นะครับความเร่ง นะครับ ขีดขั้นนิดนึง มาหา A ต่อ นะครับหา A คราวนี้หา A ยังไงนะครับก็คือเมื่อวัตถุมวล m เนี่ยมันเคลื่อนที่เข้าไปใน สนามไฟฟ้านะครับ มันย่อมมี แรงไฟฟ้ากระทำ Fe ให้เป็น Fe นะครับ ซึ่งเรารู้ว่าในเรื่องไฟฟ้านะครับ Fe มันหาได้จาก Q ก็คือประจุคูณด้วยสนามไฟฟ้า E นะครับ Fe ก็เท่ากับ QE โอเค ครับอันนี้ความรู้ในเรื่องไฟฟ้านะครับ Fe เท่ากับ QE ทีนี้ความรู้ในเรื่องแรงกฎข้อที่ 2 ของนิวตันเรารู้ว่าซิกมา F มันเท่ากับ ma นะครับ แล้วสถานการณ์นี้ F ที่กระทำแรงที่กระทำต่อมวลก้อนนี้มีกี่แรงครับมีแค่แรงเดียวก็คือ Fe เพราะฉะนั้นซิกมา F เมื่อมันมีแรงเดียวนะครับซิกมา F มันมีแรงเดียวก็คือ Fe เพราะฉะนั้นซิกมา F ก็เท่ากับ Fe นะครับเราก็แทนซิกมา F ด้วย Fe ก็เท่ากับ ma นะครับ Fe เท่ากับเท่าไหร่ Fe ก็เท่ากับ QE ก็แทนค่าเข้าไป เท่ากับ ma อันนี้ก็ย้ายข้างนะครับ QE หาร m ก็เท่ากับ a นะครับ โอเค สรุปสุดท้ายได้ออกมาแล้วว่า a ก็เท่ากับ QE ส่วน m นะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องการหา a และเราก็ได้ a มาแล้วนะครับ ได้ t ได้ a ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็แทนค่ากลับเข้าไปในสมการที่2นะครับ เราก็จะได้คำตอบจากสมการที่ 2 ที่ค้างไว้ เราต้องการหา v ในแนวแกน y นะครับ v ในแนวแกน y ก็จะได้เท่ากับ a ก็คือ q e หาร m นะครับ แล้วก็แทน t เข้าไป t ก็คือ L ส่วน u นะครับ จัดรูปนิดนึง v ก็เท่ากับ q e L ส่วน mu นะครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือคำตอบนะครับ ความเร็วในแนวแกน y ก็เท่ากับ q คูณ e คูณ l หารด้วย mu นะครับ ก็ตอบข้อที่ q e l ส่วน mu ตอบข้อที่ 3 นะครับ